สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะคนที่คุณถอยออกมาเดือนตุลาคม ราศีมีนนะคะ ราศีลัคนาดาวศุกร์ดาวจันทร์ดาวอาทิตย์ถ้าคุณทราบนะ คลิปนะคะ คนที่คุณถอยออกมา เราจะแบ่งพลังงานเป็นสองฝั่งนะคะ ฝั่งแรกเป็นคุณ ฝั่งที่สองเป็นคนของคุณ ขอบคุณที่เข้ามาชมคลิปที่เข้ามาติดตามนะคะ แล้วก็อย่าลืมว่าพลังงานสามารถสลับฝั่งกันได้ เป็นการอ่านแบบภาพรวม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะเพื่อนๆ เอาละค่ะ เรามาเริ่มพลังงานกันเลยนะ มีน ตัวตนของคุณตอนนี้ Knight of Wands คนคนนั้นมองคุณอย่างไร Page of Pentacles Two of Pentacles The World ความรู้สึกของคุณตอนนี้ Four of Cups Knight of Pentacles และ The Moon มี Energy ของตัวคุณเองนะคะ The Moon ราศีมีน หมอมองเห็นถึงนะคะพลังงานของคุณนะคะ ตอนนี้นะ ชาวมีนเดือนตุลาคมเนี่ย พลังงานของคุณนะคะ ก็คือ ตอนนี้เหมือนคุณต้องทำอย่างไรก็แล้วแต่ที่ปกป้องความรู้สึกตัวเอง ในสิ่งที่เราเหนื่อย ในสิ่งที่เราลงทุนในความสัมพันธ์ประสบการณ์ชีวิตของเรา เราจะไม่ให้ใครเข้ามาล้ำเส้นในอารมณ์ความรู้สึก เราจะไม่ยอมรับ การรู้สึกที่ต้องเอาใจกับอารมณ์ความรู้สึกของคนคนนั้น เช่นเราเอาใจใส่ เราโทรหาก่อนนะคะ เราเอาความสุขไปให้เขาอะไรสิ่งนี้นะคะ เราจะไม่เป็นสิ่งนั้น เราจะปกป้องใจตัวของเราเอง ก็คือตอนนี้เราไม่ไว้ใจ เราไม่วางใจใครเลยนะคะ ไว้ใจคนยากนะคะ ราศีมีน ลัคนามีน แล้วก็คุณกำลังรอโอกาส ตอนนี้มันเป็นเป็นช่วงที่เราเหนื่อยหยุดพักแล้วก็เบื่อเซ็งนะคะ แล้วก็คิดว่าจะมีโอกาสที่จะได้กลับมาพูดคุยติดต่อสื่อสารไหม หรือว่าสิ่งเนี้ยหรือเรื่องราวเนี้ยความสัมพันธ์เนี้ยเออมันจบไปจริงๆหรือเปล่านะคะ คุณก็ยังรอคอยอยู่ว่ามันจะสามารถกลับมาติดต่อสื่อสารพูดคุย หรือจะสามารถพัฒนาความสัมพันธ์อยู่ได้อีกไหมนะคะ เป็นสิ่งนี้นะ คนคนนี้นะเขามองคุณว่าตอนนี้ คุณไม่พยายามยื้อแล้วในความสัมพันธ์นะคะคุณน่าจะตัดสินใจจบไปแล้วแล้วก็คุณก็มีความสุขอยู่ได้ด้วยตัวของคุณเองนะคะสิ่งนี้นะเขากำลังมองคุณแบบนี้อยู่คุณมีความสุข ทีนี้ในความเป็นจริงในอารมณ์ความรู้สึกเนี่ยก็คือคุณรู้สึกเหมือนว่าอะไรก็แล้วแต่มันไม่เป็นไปอย่างใจมันไม่ถูกใจมีความเบื่อหน่าย นะคะนิ่งหรือไม่สามารถแก้ไขหรือจัดการได้เราก็เก็บอารมณ์ความรู้สึกของเราไว้ในใจแต่มันมีความกลัวความกังวล นะคะบางทีกลางคืนอาจจะนอนไม่หลับหรืออะไรสิ่งนี้หรือเราอาจจะคาดหวังรอคอยข้อความ จากคนที่เรานะคาดหวังรอคอยที่ให้เขาติดกลับกลับมาหรือติดต่อมาเป็นสิ่งนี้ก็ได้นะคะรอคอยด้วยความเซ็งความเบื่อหน่ายที่มันมันยังไม่เป็นไปอย่างใจเราสักทีสถานการณ์ไม่มีอะไรเปลี่ยนไปแบบนี้นะ เรามาดูคนของคุณนะคะมีน คนของคุณได้ Seven of Pentacles คุณมองเขาอย่างไร Ace of Pentacles Knight of Cups Empress ความรู้สึกของเขาตอนนี้นะคะ The Sun หนึ่งถ้วย เก้าดาบ หมอมองเห็นถึงพลังงานของเขานะคะ คือการทบทวน การทบทวนในความสัมพันธ์ในความรู้สึกที่มีกับคุณนั่นแหละ นะคะพินิจพิจารณาว่า มันจะสามารถ ขยับความสัมพันธ์ได้ไหมความสัมพันธ์นี้มันจะสามารถพัฒนาไปได้ไหมและมันสามารถจะเชื่อมโยงกลับมาพูดคุยติดต่อสื่อสารได้ไหมมันเป็นประโยชน์ทางอารมณ์ไหมแล้วก็ถ้ากลับมาเนี่ยดีไหมอะไรสิ่งนี้นะคะเขากำลังพิจารณาอยู่ว่าถ้าเสียคุณไปแล้วเนี่ย มันอาจจะเป็นการรอคอยนะคะที่ยังไม่สามารถขยับ หมอมองเห็นถึงคนนี้พิจารณาแล้วก็คิดว่าความสัมพันธ์เนี่ยน่าจะไม่สามารถแก้ไขหรือขยับอะไรได้ ในการกระทำนะคะด้วยความรวดเร็วนะอาจจะยังไม่ได้เป็นสิ่งนั้นนะคะในสิ่งที่คนนี้คิดพิจารณานะคะว่าเออมันอาจจะยังไม่ได้เร็วๆนี้หรอกที่จะสามารถคอมมิตเมนต์หรือแต่งงานอาจจะยังไม่ได้เป็นสิ่งนั้น พิจารณาจากหลายอย่างปัจจัยภายนอกก็ได้เช่นเงินเวลาแล้วก็การเดินทางมาหาอะไรอาจจะเป็นสิ่งนั้นได้ด้วย ทีนี้ตัวคุณมองเขาอย่างไรจริงๆตัวคุณมองว่าเขายังสำคัญกับคุณนะคะก็ยังเป็นความสุข บางทีตัวคุณก็อาจจะมองว่าคนนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะแล้วก็ ถ้าอยู่ใกล้มีความอบอุ่นอ่อนโยนเขาก็ให้ความสำคัญกับเรานะคะแต่ตอนนี้เขาอาจจะโฟกัสหรือความสำคัญที่จะมีโอกาสที่การแต่งงานเนี่ยนะคะหรือ คอมมิตเมนต์ หรือว่าจะมีภรรยาเนี่ยนะคะยังยังไม่ใช่เรื่องสำคัญที่เขายังที่จะคิดก็คือเขายังมีความสุขกับความโสดแล้วก็ความมีเสน่ห์ของเขาแต่ตัวคุณก็มองว่าคนนี้นะคะมีมีตัวเลือกมีทางเลือกหรือมีเสน่ห์นะคะแล้วก็บางคนคุณอาจจะมองในมุมมองว่าคนนี้นะคะให้ความสำคัญกับคนที่เขาเลือกที่จะแต่งงานน่ะเลือกยากเลือกมากนะคะอาจจะมีตัวเลือกหรือทางเลือกเยอะเพราะว่าคุณมองเห็นว่าเขาสำคัญแล้วก็มีเสน่ห์สามารถที่จะเอาใครก็ได้หลายคนนะคะมันก็เลยทำให้คุณรู้สึกเหมือนว่ามีความกังวลมีความไม่เชื่อใจแฝงอยู่ในอารมณ์ความรู้สึกของ The Moon ตรงนั้นด้วยนะคะมีกำแพงใจก็คือการปกป้องใจตัวเองแล้วก็อาจจะคิดหรือคาดหวังว่าเราไม่ได้ดีพอเท่ากับคนอื่นๆที่เราอาจจะไม่ได้รู้จักที่เขาคุยหรืออะไรก็แล้วแต่นะเราอาจจะคิดหรือจินตนาการไปในลักษณะนั้นทางโซเชียลออนไลน์มีตัวเลือกทางเลือกหรือเขาอาจจะคุยกับใครก็ได้นะคะบางคนก็คือคุณอาจจะคุยกับคนต่างชาติก็คือเขาสามารถจะออกเดทกับใครก็ได้หลายๆคนโดยที่เราก็ไม่เราก็ไม่แน่ใจนะว่าเขาจะเลือกเราไหมอาจจะเกิดสิ่งนี้กับคุณในลักษณะนี้ได้ด้วยเช่นกันทีนี้เดี๋ยวเรามาดูอารมณ์ความรู้สึกคุณเนี้ยนะคะที่มีต่อคุณจริงๆคนนี้นะคะเออถ้าถามว่าสมมุติว่าถ้าเกิดเขาบอกว่าเขานะคิดถึงคุณไหมเข้าใจอารมณ์ความรู้สึกนะคะเข้าใจอารมณ์ความรู้สึกตัวเองว่าตัวคุณสำคัญเขาอยากได้รับโอกาสกลับมาพูดคุยกลับมาติดต่อสื่อสารหรือทักทายมาใช่เช่นเอ่อทักทายนะคะยังมีความรู้สึกโรแมนติกหรือถ้าคนที่เคยนัดมาเจอกันหรือมาออกเดทกันอะไรอย่างนี้นะคะหรือถ้าห่างหรือไกลกันไปเขาก็คิดว่าน่าจะมีโอกาสที่จะได้กลับมาเจอกันนะเขาคิดสิ่งนี้ได้กลับมาเจอหน้ากันได้กลับมาทานอร่อยๆหรือไปออกเดทกันอีกสักครั้งหนึ่งก็อาจจะเป็นสิ่งนี้ได้ด้วยนะคะความรู้สึกเขาก็มีความสุขนะคะทีนี้นะแต่เขาก็คิดเหมือนกันนะว่าถ้าถ้าคนนี้มาเจอคุณหลายครั้งหรือหลายรอบแล้วคนนี้มีความกังวลถ้าคุณกำลังจะถามหาสถานะความสัมพันธ์คือคนที่กลัวการที่จะแต่งงานเพราะว่าเขาคิดว่าเวลาถ้ามาเจอเป็นความรักในสถานการณ์ที่มาเจอแล้วมีความสุขแล้วห่างออกไปแล้วกลับมาเจออะไรอย่างเงี้ยได้แต่ถ้าความรักความสัมพันธ์ที่รอคอยที่จะเป็นแบบ เจาะจงที่เป็นในระยะยาวอ่ะอาจจะยังไม่ได้เป็นสิ่งนั้นนะคะเพราะว่า เขาอาจจะเคยบาดเจ็บเสียใจก็คือต้องใช้ระยะเวลาที่จะดูใจนานมากกว่านี้เขามีความกังวลเกี่ยวกับ กลัวจะเลือกคนผิดอะไรสิ่งนี้นะคะกลัวอาจจะแบบว่าเหมือนกับ สิ่งที่เคยผ่านมาอาจจะต้องใช้ระยะเวลาถ้าเกิดสมมติเขาเจอคุณหนึ่งครั้งก็อาจจะมาเจอครั้งที่สองได้แบบนี้นะคะเพื่อนๆแต่ทีนี้ถ้าจะให้ตัดสินใจด้วยความรวดเร็วอ่ะคนคนนี้อาจจะยังไม่ได้ทำสิ่งนั้นเพราะว่าเขามีความกังวล ถ้าเขาจะตัดสินใจเลือกแต่งงานใช่ไหมคะมันอาจจะช้าต้องรอดูสถานการณ์ให้มันรู้จักกันได้ลึกซึ้งหรือนานไปกว่านั้นนะคะพลังงานมันเป็นคล้ายๆสิ่งนี้นะคะเพื่อนๆทีนี้เรามาดูว่า หมอจะเปิดข้อความให้นะคะ ข้อความคนนี้อยากบอกอะไรคุณนะข้อความรัก อาจจะอยู่ไกลแต่ไม่หายไปไหนแน่นอนนะคะพลังงานอาจจะได้กลับมาจะคุยกันหรือเจอกันได้นะคะฉันรอเธอเสมอนะที่รัก นะคะ จะมีสักครั้งไหมที่เราเข้าใจหัวใจตัวเองจริงๆคนนี้จริงๆก็อยากมีแฟนมีความรักนะแต่ก็มีความกังวลหรือความกลัวกับความเจ็บปวดเสียใจ คิดถึงคำสั้นๆที่อยากบอกเธอนะคะ มันเจ็บปล่อยวางแต่บางครั้งมันเจ็บกว่าที่ต้องยึดติดนะก็คือกลัว ก็คือถ้าเลือกไปแล้วแล้วต้องเลิกกันสถานการณ์ความสัมพันธ์ของคุณน่าจะไกลห่างไกลนะคะแล้วก็ กลัวความไม่แน่นอนของอนาคตก็ต้องรอสถานการณ์ไปเรื่อยๆก่อนเนาะ ถ้าผมกล้าพอนะคะก็ความกลัวนะคะ ความสัมพันธ์ทางไกลเนี่ยต้องใช้ใจจริงๆอ่ะความกล้าแล้วก็ความอดทนเนาะรู้สึกดีไหมที่ไม่มีคนอย่างฉันนะคะอันนี้ก็อาจจะเป็นพลังงานของคนที่มีความน้อยใจ ได้โปรดอย่าโกรธผมเลย ไม่คิดจะไปหาผมบ้างเหรอนะคะอันนี้ก็คือถ้าถ้าพลังงานของราศีมีนลัคนามีน เป็นคนที่เดินทางไปเขาก็อาจจะถามสิ่งนั้นแต่ถ้าคุณไม่เคยไปบ้านเขาไม่เคยไปไปหาเขาหรือเขายังไม่เคยเดินทางมาหาคุณข้อความนี้ก็อาจจะไม่ได้สะท้อนถึงคุณนะคะเพื่อนๆบางครั้งฉันพยายามที่จะซ่อนความรู้สึกของตัวเองเอาไว้สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบโอเคพอดีเลยเอาละค่ะนะข้อความของคนคนนั้นของคุณนะคนที่คุณถอยออกมา หมอเชื่อว่าคนคนนี้นะคะยังคาดหวังในอนาคตข้างหน้า ถ้าสมมติมันมีปัญหาน้อยใจหวาดระแวงอาจจะมีโอกาสกลับมาคุยเพื่อเคลียร์เพื่อให้เข้าใจนะคะบางคนถ้ามีเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินก้อนไม่ว่าการยืมเงินการขอเงินหรืออะไรก็แล้วแต่อาจจะมีการพูดคุยตกลงหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ความสัมพันธ์ที่เคยเจอกันแล้วก็อาจมีโอกาสได้วนย้อนกลับมาทักทายหรืออาจจะรอคอยที่กำลังจะเดินทางหรือวางแผนหรือวางแผนอีกทีหนึ่งว่ามีโอกาสที่จะได้กลับมาเจอกันในอนาคตนะคะเป็นสิ่งนั้นนะ นะคะเอาละค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อนๆแต่ส่วนว่าจะเจอกันช่วงไหนเวลาไหนหรือนานแค่ไหนวันไหนอะไรสิ่งนี้นะคะเพราะว่าพลังงานอนาคตเนี่ยมันจะต้องดูดวงแบบเจาะจงแบบเป็นการส่วนตัวเราถึงจะได้เจาะจงได้นะคะ ถ้าเราดูภาพรวมเนี่ยบางคนเราไม่เคยเจอเขาและเขาก็อาจจะยังไม่ได้มาเจอเราเราจะไม่สามารถหาพลังงานแบบนั้นว่าเออคนนี้จะต้องมาทุกพันคนที่เข้ามาชมมันอาจจะไม่ได้เกิดสิ่งนั้นนะคะก็ใช้วิจารณญาณเอาให้มันสมเหตุสมผลในสิ่งที่เหตุการณ์จริงที่คนนั้นกับเราเกิดขึ้นนะคะแล้วก็ฟังจากไพ่ไปควบคู่กันแต่ถ้าเหตุการณ์นี้มันสอดคล้องกับเราว่าเออเขาเคยมาเจอเราแล้วแล้วตอนนี้อาจจะเงียบหรือนิ่งไป ไปทำงานหรือยังไม่มีเวลานะก็มีโอกาสที่จะกลับมาติดต่อสื่อสารหรือพูดคุยให้โอกาสนะคะกลับมาเคลียร์กันอะไรแบบนั้นกลับมาเจอกันใหม่อาจจะเป็นสิ่งนั้นได้ด้วยเช่นกันนะคะ เอาละค่ะขอบคุณสำหรับสมาชิกช่องหกสิบห้าบาทหรือสองร้อยบาทนะคะก็จะได้รับสิทธิพิเศษรับชมคลิปวิดีโอก่อนใครกราบขอบพระคุณมากๆนะคะ เอ่อส่วน วิดีโอที่เป็นสมาชิกช่องนะคะปกติก็คือกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เราจะปล่อยให้ชมเป็นแบบสาธารณะในช่วงประมาณหกโมงไม่เกินสามทุ่มนะคะของทุกวันที่หมออัปโหลดคลิปวิดีโอ เอาละค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ